มาดีวนลยคนั yeah, ้นน uh, ี่าอกันมาทุกคนนอกันมาทุกคนเดตามเลยให้เอามือขึงนมาหมดทุกคนเเนเอไเอเออนเอ็น งวดขุดนันน่ไยให้ ห้มามพ่อแม่นอวาให้ยนอันลูกนี่นอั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 นลูกม,มนอลูามแม่นอ่ามแแม่แม่ลูก่ลูกาแนอ่ลูกแ่ลกนอ่มา,า,าอ,อาานานาอ งสแสนเดือนนึงสองแสนโอ้ยเหมือนกันเนาะสองแสน่อเดือนหนึ่งสองแสนะถ้ามีเงินนะให้ไปลักขายข้า เอาโป๊ะออนแบกสล่างแลนใช่ข้าวมันยังภาษาคิดนำอาจารย์พูดน่าได้ปะแดงแดงอาจารย์มายยกซื้ออะไรบางคุณนี่จับคมูไปไข่อย่างต่างคิปนะอลไรนะมดแล้ววันนี้นะพูดอะไอย่างมืออีเอามาือขึ้นมาเมิอ อาจารย์อาจารย์ที่มาเงียนไหมเนาะแล้วจดลายซื้อจดซื้อผู้ใดมีลูกจักคนมีมีแซ่ตะคนมีมีบัวจักคุนยู่ในเหือนมีกระเทยจักคนเลี้ยงหมูเพล่าตะคุนได้ปะได้เนาะ เอาล,ะ,<ป>อาละนี่กันอาไรอันนี้อ่าข้อที่สอ <c oughs> อาระทีข้อเ่ไร <c oughs> ข้อเ่ไรอาอ้ลืม <c oughs> อ่าพิซ่าคณิตศาสตร์พิซาศานารถที่3าบ อันนี้อ่านว่าตัวหนอสระอัมไม่ถูกอ่านว่ายงฮะย้ำว่าอันนี้ห่อ้านโบวีสระอุโหมเนาะอ่านว่าหอย เพนเลยว่ะฝึกอ้ามาต่อวันนี้เองง่ายอันนี้อาจารย์นี่ชื่อสังเต่ประทมมุมคุณมาอันนี้เข้องวเข,ขียงเขียงหอย <c oughs> หอลืกบอกลูกเอาละเอาละวันที่สองลอย เอาละอย่าลืมเนาะอาจารย์ให้ไปจดซื้อเนาะเอาพ่อแม่ให้ไปทำพ่อแม่เนาะว่าให้เรียนภาษาอังกฤษอาจารย์พูดบอเนาะแล้วมื่อวันจันทร์อาจารย์นี่นะซิมาโอ้ยโทษโทษอาจารย์อาจารย์ซิมาแบบอะไรมาโผล่เนาะโอ้ยโอ้ยมอโผอาจารย์ซิมาจดซื้อเนาะโอ้ยอย่างนี้เอาละอาจารย์สีไร่อ่าเนาะ

โอ้เป็นตอนนั้นเอง ใน,น,น,นคู่เข้ามาต้องลูกสบายพ่สบายดีนักเรียนทุกคนสบายแนกเรียนดีนักเรียนยดอันนี้แม่มนอนนักเรียน 哎，那滚，那滚。 เขานีมาประตูไปค่อยเด้อไปค่อยเด้อไปเมื่อด

อันนี้มันเอาเมียกันเลยเนาะเอาละนะอาจารย์กลาบอานนี้เมื่อค่อยเดิอค่อยเดิมค่อยเดิอค่อยเดิม

ี่เาครอาจารย์ยังบันแจ้งมันบอกน่าจะหูมดทุกคนแจ้งหงเลยโอ้ค่อยๆเอาะอาจารย์มาสอนภาษางกนษนะแล้วเมื่อนี่เราให้เมื่อถ่าพ่อเม่เด้อเรามือวันจันทร์ที่หน้าจูอาจารย์สิมาจดซื้อเนาะเ่ามีผู้ใดได้ได้บอกได้เจอบอ ข้าใจบ่อายกมือข <À. S 2> no. ึ้นเข้าเจออ่าเข้าใจแล้วยกมือนะอนักเนาะคอาจารย์นักาจาสอนภาษาอังกฤษเรียนละเดือนเดือนละเดือนนึงละัเ คนเมียนเต้ดีไปชาวบุรัเมียนมาเมียนแม่อนาท่อนม่าพ่อแม่วาสดกใจเยนเลยจึงคอยมาจับือนามจักรุดธได้ก

โด้ไหมโดดันโนโดดนทางเดียวแม่โดดทางเดียวโวยนมาและอ่าาเลยมาดะมาจับลฮะยกแล้วัดเลยเมื่อกี้มาจับใช่บีพระไราใจรโดโดสูงโดนสูงยุบลีแม่ค่ะ มายืนเลยมายืนเลยมายืนเลยเอ้าไรที่จับมึอยืนจัเลยมา Let's go <S Let ังลยอะพีาจาอก็อาจารย์ยงซื้เลยซื้อแ่ไไปยางซื้อเลยซือนอาจารย์คยีบเลยนะดที่ใสดดอาการอยู่นอกแล้วว่ินานเขวาเลคือเข้าห้อง

ซตั้เราไดางฮาฮาฮ่้อนนแล้วไป้อรูอกกัเลยเรีนเอ้เข้ามเจ้าน้องเข้าเข้าเข้าเดือดเรียนเสื้อกีฬาเจ๊ยบรูดเรยนท่ใช่เอาละ มาคนนี้ละอาจารย์จิตพาไปตีห้องเงียนอื่นเนาะพาไปตีห้องเงียนอุ <off> <t> ่นเนาะลองหลานบนน่ะไปบอกพาแกงเอาเนี่ยแค่ไปตีไปชุดไาชุดไาทำชุดเลยไปชุดเลยเออเขาดึงหัวอาจารย์ดิซื้อสิือลซื้อนั้นแล่อาจารย์บัดไปทางเลย

เฮ้าหลายคนวันนี้หิลักเอาเจ้าของ้านมเห็นหมดมาอย่าาลมาจบจานยี่ม่เย ไปไปไป่วยจานยี่เมือชื่ออะไชื่อมันแล้วรถมันรถเป็นข้าค่อยเนาะค่อยเดเด้อค่อยเด้อค่อยเอค่อยเอ๋อ้าวมาจเิ้

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không